ตำรวจลงหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อย ไปฟังบอสเพิ่นเว้าค่ะพี่น้อง
เรารอความชัดเจนเลยคือถ้าบอกว่า ถ้าเสเวลาใดคันคือให้เลิกเที่ยงคืนคือให้บ่เล่นเด้คือเก็บเวทีเลย เล่นไปเราก็เจ็บตัวใช่ไหม อย่างอันนี้เขาก็เจ็บอยู่แล้วเขาต้องได้จ่ายค่าคนงานกับค่าโดนยกเลิกกระทันหัน ตอนนี้ก็กำลังรอความชัดเจนอยู่เหมือนกันครับ อันนี้กำลังรอความชัดเจนอยู่คือกัน นี่แหละพี่น้องหันออกบ้านมามีความเสี่ยงโลดจักเสหมอลำไปอยู่ไสเหลียใจ โอ้บ่คิดว่าสิอาศัยกันต่อไปเด้คนนี่แหม
ฉากนี้ไปหมดแล้ว โอ้ยเนาะ
ข้าเจ้าบ่คิดว่าสิอาศัยเฮาเลยเนาะพี่น้องอิหยังก็ได้
พาม่านก็ครึ่งไปเครื่องเดียวฉากก็ครึ่งไปเครื่องเดียว มาสังเกตสรุปก็คือตอนนี้ต้องรอก่อนนะคะค่ะยิงกระต่ายฟ้าเสือ
ผมก็ลุยอยู่ผมตัวน้อยๆแค่นี้ผมก็กล้าชนคือกันเด้คือผมก็มักความชัดเจนคือกันตรงตรงไปตรงมาคือกัน
ก็ต้องทำมาหากินอาชีพว่าก็ซื้อจากอินเดีย
ที่ลงทุนจักบาท
80 บาทเสียค่านั่งรถไฟแล้วเจ๊
คนมักหมอลำก็หลายอยู่เด้อครับผม
40 บาท
ข้าเจ้าบ่มีอันข้าเจ้าบ่มีดนตรีในหัวใจ
มึงยังไงล่ะภูเขาไปอยู่มีมาว่าโจกกันมึงมันค่อนกี่นะสิว่าจังใดแล้วเนาะ
รอลุ้นครับ รอลุ้น
ขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยค่ะ